สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาดูดอกไวโอลา จะเป็นดอกเล็กๆ ปลูกง่ายมากเลยค่ะ เขาจะมีดอกใหญ่กับดอกเล็ก ดอกเล็กนี่เขาจะเรียกไวโอลาส่วนดอกอันใหญ่ ก็จะเรียกพันเสร็จ อันนี้ดอกนี้ขนาดประมาณนิ้วหนึ่งน้อยว่า ส่วนอันนี้ก็ประมาณนิ้วครึ่งน้อยว่าพันเสร็จเขาจะใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เขาจะอยู่นานมากเลยค่ะเพื่อนดอก ถ้าเรา ปลูกไว้เยอะๆจะสวยมากเลย นี่ไงเมล็ดเขา เมล็ดจะคล้ายๆกันค่ะสองดอกเนี่ย เขามีสองชื่อเนาะน้อยก็ ส่วนมากเขาจะเรียกดอกเล็กนั่นแหละว่าไวโอลาส่วนดอกใหญ่นี่เขาจะเรียกพันเสร็จ พันสี่ พันสี่ <laughs> แต่น้อยจะออกเป็นเสียงพันเสร็จ แต่เขาเขียนว่าพันสีนะ เห็นไหมเวลาเม็ดเขาแก่เขาจะออกแบบเหลืองๆเราก็จะ เด็ดเอามาเขาจะมีอยู่เมล็ดเนี่ยจะมีประมาณ10 กว่าเมล็ดนะอยู่ในเนี้ย หอยทากชอบกินนะเนี่ยเราต้องแบบเอาไว้ที่สูงๆ เราต้องแบบ เก็บก่อนหอยทากนะ แล้วก็เอามาหว่านในดินแบบนี้ดินเก่าดินใหม่ก็ใช้ได้ค่ะ เรา หว่านตลอดเวลาเลยค่ะ เขาจะขึ้นมาเองเลย พอเขาขึ้นมาปั๊บอย่างเงี้ยขนาดเนี้ยเราก็ถอนแล้วก็ไปไว้ จะมาใส่กระถางเล็กๆแบบเนี้ย เขาชอบ อยู่ในร่มมากกว่าค่ะ แต่ก็อยู่กลางแดดก็ได้นะแต่เขาชอบอยู่ในร่มมากกว่าจะโตได้ดีอยู่ตอนอยู่ในร่มค่ะอันนี้ถ้าทางจะโดนอะไรกินด้วยไม่รู้ หายไปต้นหนึ่งน้อย สงสัย แล้วเราก็เอานี้ไปไว้ตรงที่สูงๆเนาะอย่า วางข้างล่างเพราะว่าเดี๋ยวหอยทากเขาชอบกินนะ วางไว้บนโต๊ะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ น้อยปลูก หลายต้นเลยค่ะ น้อยได้ชอบสีเข้ม ปลูกกับเพื่อนค่ะเราชอบดอกไม้ด้วยกัน เราก็แบ่งกัน สีเดี๋ยวน้อยพาไปดู ที่ลงดินน้อยปลูกลงดินนะ นี่ไงน้อยปลูกเป็นกลุ่มลงเมื่อประมาณ อาทิตย์กว่าๆเนาะนี่น้อยชอบสี อันนี้เป็นเรียกพันสี แต่น้อยเรียกพันเสร็จนั่นแหละ ออกเสียง เห็นไหมโดนหอยทากกิน สีน้อยชอบสีเข้ม อันนี้จากปลูกจากเมล็ดหมดเลยนะคะ นี่ไงเริ่มมาออกแล้วนี่ไง เห็นไหมนี่โดนกิน ไม่เป็นไรก็แบ่งๆกันไปบ้างนะ นี่ก็เหมือนกันไหม เขา รดน้ำน้อยเพิ่งรดน้ำ นี่ไงเขากำลังจะออกมาอีกแล้ว เขามีเมล็ดเราก็เอาเมล็ดไปหว่านนะหว่านแล้วก็เก็บได้ไงต้นนี้โดนนกเขี่ยยังไม่มีออกดอกให้น้อยเลย ดอกไม้กำลังออกแล้วดูสิ ต้นชายกำลังออกมาแล้วดูสิเพื่อน เต็มเลย สีสวยนะสี ต้นชายกินได้นะนี่ต้นนี้เหมือนกับต้นหอมป่านะเนาะ กินได้ เดี๋ยวมาพาไปดู อันนี้ก็ยังไม่ออกเลยกำลังจะมาแล้วลมเย็นๆตกกลางคืน เดี๋ยวนะพาไปดูนะ นี่ไง อะคาลิเจียของน้อยขึ้นมาแล้วแต่เราต้องแบบนี่ไง น้อยพาเดี๋ยวน้อยจะพาไปดูไอ้นั้นนะ พาไปดู ต้นแอปเปิล Bramley แอปเปิลน้อยปลูกไว้ต้นหนึ่ง แบบ เอ็นเอ็นเลยค่ะปลูกไว้เอ็นเอ็นนอนให้เขานอนเพราะว่ามันสูง ไม่มีที่เนาะ นี่ไงกำลังออกดอกสวยงามมากเลย อันนี้เป็นมะม่วง <laughs> อันนี้เป็นแอปเปิลเปรี้ยว <laughs> คิดถึงมะม่วงเฉยเลย <laughs> อยากกินมะม่วง นี่ไงแอปเปิลเปรี้ยวเอาไว้ทำขนมหวานพายอย่างเงี้ยค่ะ ต้นสนสวยมากเลยน้อยชอบแล้วก็ต้นโรสแมรี่ ปลูกง่ายเราไว้ตรงมุมแล้วก็ อันนี้ น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะน้อยไปแล้วล่ะ